สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปของพระราหูนะ พระราหูเนี่ยนะครับ เป็นตัวแทนเนอะเป็นเหมือนพระเอกเลยนะครับแต่เป็นพระเอกแบบเขาเรียกว่าแบดบอยนะ พระเอกแบดบอยเนี่ยครับกำลังจะโคจรเคลื่อนย้ายนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยมาอยู่ในเรือนของราศีเมษ นะในวันที่ สามสิบมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะช่วงเวลาค่ำๆเลยนะครับราหูเนี่ยเป็นดาวกลางคืนอยู่แล้วนะเคลื่อนย้ายในตอนกลางคืนด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พระราหูในการเดินทางในครั้งนี้นะครับเขาเรียกว่า มาจับมือกันเลยนะมีมิตรภาพอันดีเลยนะครับกับดาวมฤตยูนะครับจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรกับใครเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่จังหวะไหนถึงช่วงไหนดีร้ายอย่างไร ฟังกันในคลิปได้เลยครับ ขออัญเชิญธรรมะของท่านพุทธทาสภิกขุครับ คนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นด้วย ลัคนาราศีเมถุนนะครับ ดาวพระราหูเนี่ย ถึงแม้จะเป็นดาวปรับเคราะห์เมื่อโคจรมาครั้งใดจะมีผลกระทบนะทำให้ปั่นป่วนวุ่นวายเกิดความเสียหายนะกับทุกๆลัคนาแต่ว่าลัคนาราศีเมถุนเองนะครับเมื่อเจอดาวพระราหูแล้วเนี่ยนะครับถือว่ายังมีส่วนดีนะเข้ามาบ้างนะและก็เข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับในในทุกๆครั้งที่ดาวพระราหูจะส่งผลมาให้กับดวงชะตานะครับ พระราหูเนี่ยนะครับจะมีเหตุผลว่ามาจากในเรือนของภพสุภะนะภพสุภะเนี่ยนะครับคือภพที่ดีนะครับของดวงชะตาดังนั้นนะครับ สุภะโคจรมาอยู่ในเรือนของราศีเมษนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือความเจริญเกิดขึ้นมาแล้วนะมาอยู่ในความในภพลาภะคือความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องดีๆนะดาวเจ้าเรือนภพดีมาอยู่ในภพดีนะครับอย่างไรเสียเนี่ยมันก็ต้องมีข้อดีนะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมากกว่าข้อเสียนะ พระราหูพอมาอยู่ในเรือนของภพลาภะเนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าสิ่งที่ ตัวลัคนาราศีเมถุนนั้นคิดเอาไว้นะวางแผนเอาไว้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะทำ จะลงมือทำ พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเรื่อยไปยันปลายปีเลยเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มนะลงมือทำเขาเรียกเริ่มเลยนะเริ่มลงมือทำให้สำเร็จเกิดขึ้นได้นะจะมีเขาเรียกว่าตอนแรกเราคิดว่าจะทำไม่สำเร็จ มันยากเกินกว่าความสามารถของตัวเองเกินไปนะ แต่พอทำเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีช่องทาง มีแนวทาง ทำให้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นนะครับได้ตรงตามแผนได้ตามสิ่งที่คิดเอาไว้นะมาตรฐานที่คิดเอาไว้อย่างไรเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าทำได้ดีตามมาตรฐานนั้นนะบางคนเนี่ยถ้าดาวเดิมนะครับมาจากเรือนดีๆเนี่ยจะยิ่งได้ดีมากกว่าสิ่งที่ตัวเองคิดแล้ววาดฝันเอาไว้ว่ามันจะได้เท่านี้แต่มันกลับได้เกินไปกว่านั้นอีกนะครับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยนะ แต่พระราหูในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับดันโคจรมาร่วมเรือนร่วมเรือนกับทางด้านของดาวมฤตยูนะ ดาวมฤตยูเนี่ยก็เป็นทางด้านของดาวบาปเคราะห์เช่นเดียวกัน บาปเคราะห์มารวมตัวกันเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งจะทวีความรุนแรงมากไปยิ่งขึ้น ทวีความรุนแรงไปทางด้านไหนล่ะไปทางด้านลบหน่อยนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงจังหวะที่ มฤตยูท่านโคจรมาจับมือกับ ราหูมาร่วมเรือนกันเนี่ยนะครับอยู่ในภพลาภะของดวงชะตาเราเนี่ยก็คือสามสิบมีนาคมเรื่อยไปจนถึงกระทั่งวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะอันนี้พูดถึงดาวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก่อนนะ พอเขามาร่วมเรือนกันเนี่ยนั่นแสดงว่าไอ้สิ่งที่พูดไปข้างต้นนั่นนะครับ มันก็ยังสำเร็จตามนั้นอยู่แต่มันอาจจะมีความสับสนมากขึ้น มันอาจจะมีความกล้ากล้ากลัวกลัว จะเดินจะขยับตัวทีนะครับก็จะรู้สึกว่าไม่มั่นใจเต็มที่นะไม่มั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีเรื่องหลายๆอย่างทำให้กังวลใจไปนะครับดังนั้นทำยังไงล่ะมันก็ต้องฝืนนะฝืนสู้นะฝืนฝืนสู้ฝืนคิดฝืนกระทำในสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้มันสำเร็จนะครับต่อไปนั่นเอง แล้วผลงานดีๆนะครับผลความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าใครนะครับที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ฝืนนะเวลามีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาไม่ไม่ลุกขึ้นสู้ มันก็จะผ่านล้มกันนะครับเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อ่าอย่างนี้นะครับพอวิเคราะห์กันมาปุ๊บมีคนถามมามาว่า แล้วจะควรจะลุยหรือยังล่ะจะควรจะลงมือทำแล้วหรือยังล่ะนะในเมื่อว่าถ้ามันทำแล้วมันจะเหนื่อยในในลักษณะแบบนี้นะครับ คือก็ต้องบอกว่า ก็ถึงจุดเวลาแล้วนะครับถึงเวลาที่จะควรลุยควรสู้แล้วแหละถ้าปล่อยไปตามน้ำนะไหลไปตามน้ำหรือว่าไปตามสถานการณ์ดาวเนี่ยนะครับมันอาจจะพังกันได้นะนะครั้งนี้เนี่ยเป็นปีที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จจริง แต่จะต้องได้มาจากการแบบเหมือนเดินสวนทางนะเดินสวนทางที่น้ำไหลหน่อยนะเขาเรียกว่าภาวะโดยรอบเนี่ยมันจะปั่นป่วนวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ชาวเมถุนเองก็ต้องเดินสวน ทางที่มันวุ่นวายแบบนั้นแหละนะครับไป แล้วเส้นทางดีๆนะสิ่งดีๆมันรออยู่ข้างหน้าไงนะครับเพราะดาวที่อารมณ์แบบนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่ประสบความสำเร็จคือจะประสบความสำเร็จแหละแต่มันจะมีตัวต้านนะมันมีจะมีแรงต้านเกิดขึ้นมานะสักช่วงจังหวะหนึ่งนะช่วงจังหวะแรงต้านมากๆนั่นแหละนะครับก็คือช่วงจังหวะที่ดาวเข้ามาร่วมเรือนกันนะในช่วงจังหวะนั้นเดี๋ยวพอคลายตัวไป ผ่อนตัวไปเนี่ยนะครับมันก็จะ วิ่งเร็วขึ้นนะเราก็จะต่อสู้กับแรงต้านต่างๆนั้นได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นการที่ดาวพระราหูโคจรมาในในลักษณะแบบนี้ เมถุนเองเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลใจไปไม่ต้องกลัวไปว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่จะทำนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะมันประสบความสำเร็จได้อันนี้ผมดูจากดาวคู่เดียวก่อนนะนะเพราะว่าไอ้ตัวในส่วนของดาวอื่นที่มีมีองค์ประกอบมันก็มีเหตุผลอยู่ในคลิปของรายปีอยู่แล้วนะอันตัวในตัวนั้นแต่นี่มาแยกย่อยเสริมไงเดี๋ยวบางคนพอไปลงมือทำปุ๊บกลายเป็นว่าเอ้ยทำไมรู้สึกเหนื่อยๆนะมันเหมือนจะสำเร็จไหมมันจะสำเร็จไหมเดี๋ยวจะงงไงนะครับเราก็เลยทายไปเลยว่านะครับว่ามันจะสำเร็จแน่นอนนะประมาณนี้นั่นเองนะครับของชาวเมถุน มาต่อกันนะครับว่ากลุ่มอาชีพล่ะที่เมื่อดาว พระราหูเนี่ยครับโคจรเข้ามา กลุ่มอาชีพแบบไหนจะทำดีจะทำแล้วเจริญรุ่งเรืองนะ ก็คือว่ากลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกันกับ งานพวกงานวิจัยนะเพราะช่วงแรกเขาร่วมเรือนกันไงนะราหูร่วมมันจะอยู่เนี่ย งานวิจัยต่างๆที่ต้องวิจัยอะไรที่แบบแปลกออกไปแหวกออกไปอันนี้ทำได้นะครับ กลุ่มของงานต่างประเทศนะงานต่างประเทศต่างๆเนี่ยนะครับก็ สมมติเราทำอยู่บริษัทนะบริษัทที่มีเกี่ยวข้องกับองค์กรต่างชาติต่างศาสนาเนี่ยนะมันก็สามารถทำได้ด้วยนะก็ถือว่ายังไปรุ่งอยู่ไปดีอยู่นะครับ แต่การกระทำต่างๆอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหน่อยนะราหูเนี่ยเป็นตัวของการเปลี่ยนแปลงมฤตยูด้วยนะนะถ้าใครเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆที่จะมีเข้ามาให้เกิดแล้วเนี่ยนะรับรองได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเข้าทางเรานะเขาเรียกว่าความแปลกนะความแหวกแนวนะจะนำพาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนในปีนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับ องค์ประกอบของดาวในลักษณะแบบนี้ถามว่าจะแปลกจะแหวกจะฉีกไปเลยได้ไหมนะจะฉีกแบบคนละขั้วไปเลยจากที่คิดที่ทำอยู่เลยได้ไหม เขาเรียกว่าประคองกันไปก่อนนะยังคงจะต้องอาศัยรูปแบบเดิมๆนะเข้ามาประกบไปนะ ยังไม่ไม่ใช่แบบว่าจะจะผัดร่างสร้างร่างใหม่อะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่นะครับยังคงเป็นวิธีใหม่ร่วมกันกับวิธีเดิมๆนะศาสตร์ใหม่ๆมาร่วมกันกับศาสตร์เดิมๆนะแค่มีช่องทางแนวทางที่นำเสนอที่แปลกออกไปเท่านั้นเองนะครับแต่เนื้อเรื่องอะไรต่างๆยังคงดำเนินแบบนั้นอยู่นะ พอเข้าสู่ช่วงปลายปลายปีแล้วนะครับจะแตกต่างออกไปเลยอย่างชัดเจนนะครับค่อยว่ากันอีกทีนะอารมณ์ดาวก็จะเป็นเรื่องใหม่ๆเข้ามานะครับ นะทีนี้พอดาวกลุ่มเนี่ยเขาเขามารวมตัวกันเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไร มันจะเครียดมากหน่อยนะปัญหามันจะมีเข้ามาให้คิดมากหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของการใช้ความคิดการบริหารสมองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับข้อดีนะก็คือว่าอย่างที่กล่าวไปแต่ข้อเสียคือว่าระวังเครียดมากจนเกินไปต้องรู้จักปล่อยวางนะต้องรู้จักผ่อนคลายด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะเครียดจนเกินไปนะ พระราหูเนี่ยนะครับเป็น ตัวแทนของดาวเชื้อโรคด้วยนะ ร่วมกันกับทางด้านของมฤตยูเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ คงจะมีเกณฑ์ที่จะต้องระมังระมัดระวังตัวนะครับสำหรับชาวมิถุนเนี่ยนะครับมากยิ่งขึ้นนะตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลย แต่คงไม่ได้น่ากังวลใจนะหนักหนักใจเหมือนในช่วงที่ผ่านๆมาหรอกนะครับก็คงจะมียารักษา หลายๆอย่างนะครับที่เข้ามานะเขาเรียกว่าถึงแม้เมถุนเนี่ยนะครับจะเป็นเชื้อโรคภัยอะไรต่างๆแต่ก็จะสามารถรักษาทันหายทันนะครับปลอดภัย ก็อย่าลืมนะครับไป ทำบุญนะทำบุญสุนทาน เช่นตักบาตรไหว้พระประธานในอุปพระอุโบสถนะก็จะช่วยหนุนดวงหนุนชะตาได้ในส่วนส่วนหนึ่ง พระประธานเนี่ยนะครับก็เอาพระประจำวัดที่มีชื่อเสียงก็ได้นะพระแก้วมรกตพระพุทธโสธรพระพุทธชินราชหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะอารมณ์ประมาณนี้นะครับหรือว่าพระใกล้ๆบ้านท่านนะก็ช่วยช่วยเสริมดวงแล้วนะครับก็เริ่มทำได้ตั้งแต่ ช่วง เมษาเป็นต้นไปเลยนะครับก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาให้กับชาวเมถุนและแล้วก็ถ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรอีกก็คือไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับก็จะเกื้อหนุนให้กับดวงชะตาประสบแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะใน Facebook เนี่ยนะครับก็ทำดวงรายวันเอาไว้นะครับติดตามกันได้นะดวงรายวัน ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวแอดไลน์มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด นะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปัดเป่าภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นให้มันพ้นไป มีแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคดีเงินทองมั่งมีตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ